นะครับ อันนี้คือตัวเส้นตัด สองมุมนี้ เป็นมุมภายในแน่นอนเนี่ยดูอย่างนี้เห็นแล้วนะมุมภายในนะ อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดด้วย อยู่ข้างไหนของเส้นตัดเหมือนกัน ข้างขวา โอเค งั้นก็ทำตามทฤษฎีเนาะจับมันรวมมาดูก่อน มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยจับมันรวมมาดูก่อน เราก็จะเจอว่า ห้าสิบสองบวกกับร้อยยี่สิบแปด ร้อยแปดสิบพอดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็บอกว่าผลรวมมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด เราพบว่า ผลรวมมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด รวมกันได้ร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้นนำไปสู่ข้อสรุปครับ สองเส้น เอ บี ต้องขนานกับ ซี ดี ก็ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์นะครับ ก็ รูปเหมือนกันเป๊ะ งั้นทีนี้ไม่พูดเยอะ รวมรูปเลยไอ้รวมค่าตัวเลขเลย รวมค่าตัวเลขเลย สี่สิบสองกับ ร้อยสี่สิบเอ็ดรวมกันเป็น ร้อยแปดสิบสามซึ่งไม่เท่ากับร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ งั้นเราก็จะสรุปว่า ผลรวมมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด รวมกันเนี่ยไม่ได้ร้อยแปดสิบ งั้นเส้น เอ บี กับเส้น ซี ดี มันจะเป็นยังไงกัน มันรวมกันแล้วมันไม่ได้ร้อยแปดสิบอะ จะสรุปว่า เอ บี กับ ซี ดี จะเป็นยังไงกัน ไม่ขนาน เออ ไม่ขนาน เยอะๆให้คุ้นเลย ข้อหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเด็กๆว่าใช้ใช้ทฤษฎีข้อเดิมไหม ใช้ทฤษฎีข้อข้อ ไม่ใช่เป็นทฤษฎีคนละข้อแล้ว เออ ใช่ ว่าเยี่ยมมุมแย้งถูกต้อง เราพบว่าตอนนี้มุมแย้งมันเป็นไง ถ้ามุมแย้งโตเท่ากันจะสรุปว่า ขนานกันเออแต่ถ้ามุมแย้งโตไม่เท่าก็สรุปว่าเส้นไม่ขนานเออ นะครับ อ่าพบว่าสองมุมเนี้ยมันเป็นมุมแย้งนะครับ พบว่ามุมแย้งโตเท่ากัน สองมุมนี้อยู่ในตำแหน่งของมุมแย้ง ครับเป็นมุมแย้งภายในนะครับ ใครดูมุมแย้งไม่ออกบอกครูก่อน ใครดูมุมแย้งไม่ออกจำเรื่องมุมแย้งไม่ได้บอกครูก่อนนะ อย่าอายที่จะบอกนะมีไหมครับ อ่างั้น ครูถือว่าทุกคนจำได้นะ โอเคเมื่อมุมแย้งโตเท่ากันเราก็จะสรุปว่า เออ เส้นสองเส้นนี้ เอ บี จึงขนานกันกับเส้น ซี ดี ข้อ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นี่ก็มุมแย้งอีกแล้ว เออพบว่ามุมแย้งโตไม่เท่ากัน อันนี้มุมแย้งโตไม่เท่ากัน จึงนำไปสู่ข้อสรุปว่า เออเส้น เอ บี ไม่ขนานกับเส้น ซี ดี